สวัสดีครับ พบกับรายการ Pixelmon School อีกครั้งครับ กับ Nutsu GamerTV ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่า Move Priority หรือว่าท่าได้ตีก่อนพูดง่ายๆท่าที่ได้โจมตีก่อน ไม่ว่า speed เท่าไหร่ ไม่ว่า speed เราจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินแค่ไหนครับ เราก็จะได้ตีก่อนครับ อย่างเช่น speed ร้อยสามสิบเอ็ดเงี้ย สู้กับ speed สี่ร้อยอย่างเงี้ย เราก็ยังได้ตีก่อน เพราะอะไรครับบางที สังเกตว่าเฮ้ยทำไมเขาได้ตีก่อนวะ ทั้งนั้นที่เรา speed ก็สูงมากเลยนะ อะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่นมิวทูแล้ว speed สองร้อยกว่าเลย ทำไมอยู่ๆไอ้พวกนี้ได้ตีก่อนวะ เคยงงกันไหมครับ ก็เนี่ยครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง move priority ครับ หรือว่าท่าตีก่อน ซึ่งท่าตีก่อนจะมีจะแบ่งจะมีอยู่หลายท่ามากครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น priority ตั้งแต่บวกเจ็ด ถึงลบเจ็ดเลย ท่าบวกเจ็ดถึงลบเจ็ดคืออะไร เราต้องมาทำความรู้จักกับท่า ธรรมดากันก่อน move เนี่ยท่าพวกเนี้ยทั่วไปครับ เขาเรียกว่าท่า ท่าทั่วไปจะ priority อยู่ที่ศูนย์ก็คือ ก็คืออ่า priority ก็คือลำดับความสำคัญพูดง่ายๆ priority แปลว่าความสำคัญลำดับความสำคัญนะครับ ซึ่ง ถ้า ถ้า priority อยู่ระดับเดียวกันอ่าซึ่งซึ่งความสำคัญถ้าความสำคัญอยู่ระดับเดียวกัน เช่นมิวทูตีกันใช้ท่า อ่า Psychic เราใช้ท่า Psychic ฝ่ายตรงข้ามใช้ท่า Psycho Cut อย่างเงี้ยโจมตีสวนกันปั๊บมันจะวัดกันที่ speed อย่างเดียวครับ แต่ว่ามันจะมีท่าที่เรียกว่าท่าอย่างเช่นท่าบวกหนึ่งอย่างนี้ นี่ท่าบวกหนึ่งเช่นท่าที่ท่า Ally Switch Aqua Jet Bite Bullet Punch Ice Shard อะไรพวกนี้ครับ Quick Attack อย่างเงี้ยครับ Sucker Punch Vacuum Wave ครับอ่าท่าพวกนี้จะเป็นท่าบวกหนึ่งพูดง่ายๆบวกหนึ่งบวกหนึ่งมันมากกว่าศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นบวกหนึ่งสำคัญกว่า บวกหนึ่งได้โจมตีก่อนอ่า เรากดท่า Psychic ไปฝ่ายตรงข้ามใช้ อ่า Sucker Punch มา ซึ่งเราโอ้โหบอบบางกับท่าโดนเมื่อโดน Sucker Punch เราจะเจ็บมากครับ เพราะฉะนั้นมิวทูแพ้จิงโจ้อย่างแรงครับ อ่าไม่ได้แพ้แค่จิงโจ้ครับ แพ้หลายตัวครับที่มีท่า Sucker Punch เพราะว่ามิวทูไม่มีท่าที่เรียกว่าเป็น priority บวกอะไรเลยครับ อ่า มิวทูไม่มีท่าอะไรที่ ประมาณเนี้ย เจ๋งๆอ่ะท่าโจมตีเจ๋งๆอ่ะมีแต่ท่าป้องกันครับ ซึ่ง ทำให้เสียเปรียบพวกที่มีท่า Sucker Punch ครับ อ่า หรือท่าพวกแบบโจมตีก่อน พวกนี้ครับ มันจะทำให้เราโดนก่อนพูดง่ายๆโดนตีก่อนไม่ว่าเราจะ speed เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีท่าที่ได้โจมตีก่อนได้เปิดก่อนอ่าเปิดก่อนได้เปรียบเคยได้ยินไหมครับ ก็ได้โจมตีก่อนเขาอาจจะตายในหมัดเดียว หรือไม่ก็ทำให้เขาเลือดลดไปได้ สักระยะหนึ่ง พอที่เอาตัวที่สองมาซ้ำได้ครับ ก็ประมาณนั้นครับ ก็เรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างครับ ท่าบวกหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งมาดูว่า Sucker Punch อย่างเงี้ย อย่าง Sucker Punch เราอยากได้ท่า Sucker Punch เอามาล้มมิวทูจังเลย คลิกครับ เดี๋ยวเรามาดู Sucker Punch มีตัวอะไรบ้าง อ่า Sucker Punch ครับ นี่ท่า Sucker Punch เป็น priority บวกหนึ่งนี่ครับ ของ Pixelmon ก็ยังเขียนบอกไว้เลยว่าเป็นท่าท่าบวกหนึ่ง มีตัวอะไรเรียนได้บ้างเนี่ยดิโต้อย่างเงี้ย และตาต้าเอามาต่อยมิวทู และตาต้ามาต่อยมิวทูปัง แต่ก็ไม่น่าจะถึงตายครับ เพราะว่า status ของแรตตาต้าพลังโจมตีไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็ทำให้จุกได้ครับ หนูน้อยต่อยหนักครับ ก็เอาหนูมาสักสองสามตัวนี้ต่อยมิวทูก็ร่วงได้นะครับ <laughs> ทำเป็นเล่นไป โอเค ก็เป็นพวกเกงก้าครับ แคงกาฮานที่บอกว่าเป็นจิงโจ้แล้วต่อยมิวทูร่วงเพราะว่าอะไรครับ มาดู status ของแคงกาฮานครับ พลังโจมตี ไหนวะ นี่ครับ Attack สามหนึ่งเจ็ดถือว่าสูงมากครับ จิงโจ้เนี่ยแบบพลังโจมตีได้สูงมาก แล้วก็เป็นตัวที่ถึกพอสมควรครับ แล้วท่าที่แนะนำสำหรับตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือท่า Fake Out นี่ครับ เป็นท่า Priority เหมือนกันครับ นี่ Fake Out เป็นบวกสามเลย นี่เป็นท่า Priority ท่าความสำคัญบวกสาม ซึ่งก็ทำให้ตีก่อน Sucker Punch ซะอีก อ่า ประมาณนั้น เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย ตัวที่มี Sucker Punch แล้วก็ไปไล่ดูครับ อยากเล่นตัวไหน ซึ่งบางตัวมันไม่เหมาะที่จะเรียน Sucker Punch สักเท่าไหร่ อย่างเช่นเกงก้าอย่างเงี้ยครับ เกงก้าไม่เหมาะจะเรียน Sucker Punch เลย เพราะอะไร เพราะ Sucker Punch เป็นท่า physical ครับ เป็นท่ากายภาพครับ เกงก้าพลังโจมตีกายภาพนิดเดียวเอง อ่า เรามาเฮ้ยลืมพูดถึงเรื่องท่า ท่าแล้วบวกอะไรยังไง อย่างเช่น Sucker Punch อ่า Sucker Punch พลังโจมตี แปดสิบ ใช่ไหมครับ มันก็จะเอามาบวกกับพลังโจมตีของเกงก้า อย่างเช่น แปดสิบ บวก สองร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า ได้ประมาณ สามร้อยสามสิบ กว่า สามร้อยสามสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ครับ ถ้า อ่า เกงก้าต่อย Sucker Punch ก็จะได้ประมาณ สามร้อย กว่าๆแต่ถ้าแคงกาฮันต่อย Sucker Punch ล่ะ สามร้อยสิบเจ็ด อย่างเงี้ย บวกไปเข้าไปอีก แปดสิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยเก้าสิบ กว่าเลย ถือว่าเกือบ สี่ร้อย เอาง่ายๆ จิงโจ้ต่อยไปเกือบ สี่ร้อย กับ อ่า เกงก้าต่อยแค่ สามร้อยสามสิบ กว่า พลังโจมตีมันก็ต่างกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นท่าบางท่าเหมาะกับแค่ตัวบางตัวเท่านั้นครับ เราต้องเลือกกันดีๆ โอเค เรามาดูถึงท่าอื่นกันบ้าง อย่างเช่นท่าบวกสองบวกสองดีกว่าบวกหนึ่งอ่าเร็วกว่าบวกหนึ่ง บวกสองเป็นท่าอะไรครับ Extreme Speed ครับ ตัวที่นิยมครับก็คือเลกูซ่ากับ อ่าวินดี้อ่าวินดี้ตัวไหนวะ วินดี้ก็ตัวนี้ เลกุซ่าเลกุซ่าเลกุซ่าตัวนี้อ่าตัวนี้ คลิกเข้าไปดูเลยมีมีแน่นอน Extreme Speed ครับนี่ครับท่า Extreme Speed เป็นท่าบวกสองครับได้ตีก่อนบวกหนึ่งอีก เร็วกว่าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อ่ามาคลิกตรงนี้เลยแล้วกัน Extreme Speed มีตัวอะไรบ้าง ก็จะมีนี่วินดี้ครับเลกุซ่าลูคาริโอก็มีอ่าโทเกคิดก็มี โทเกคิดมี Extreme Speed ต่อยแรงไหมวะ <laughs> พลังโจมตีแค่เนี้ยจะไป Extreme ใครเข้าวะเนี่ย โอเค เรามาดูท่าอื่นกันดีกว่า ฟินอ่าท่าท่านี้ทำอะไรได้อ่า อ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องลองมาดูกัน ไหนว่า โอเคฟิน ท่านี้ก็บวกสองนะครับ ก็คือไม่เคยใช้เหมือนกันท่านี้ทำอะไรได้วะ อ่าฟิน โจมตีด้วยท่า normal อ่า normal พลังโจมตีแค่สามสิบ ถือว่าน้อยมากครับ Away move first opponent อ่าก็คือได้โจมตีก่อน ถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้ protect หรือ detect ใน turn นี้ อ่าถ้าโจมตีนี้จะได้โจมตีทะลุเข้าไปเลย อ่าทะลุเข้าไปเลย ไม่สนใจ protect หรือ detect ฝ่ายตรงข้ามชอบใช้ protect นัก ต่อยปั้วเข้าไปไม่สนใจ โอเคประมาณนั้นครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้ Quick Guard หรือ Wide Guard ก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้ ท่าที่มีตัวที่มีท่าพวกนี้ครับก็ประมาณนี้ครับแต่ท่านี้พลังโจมตีน้อยไปครับแต่ถ้าต่อยหนักก็อีกเรื่องหนึ่ง เราต้องหาวิธีเล่นกันเอาเองครับส่วนผมก็ ไม่ค่อยรู้ รู้เรื่องโปเกมอนมากเท่าไหร่จะจะสอนเท่าที่รู้แล้วกัน โอเค ต่อไปครับ ก็ท่าบวกสามครับ Fake Out นี่ที่จิงโจ้มีที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ครับเป็นท่าได้โจมตีก่อนบวกตั้งสาม อ่า ถือว่าเป็นท่าแบบตอดเลือดได้ดีครับลดเลือดฝั่งตรงข้ามได้ ดี ข้อดีของ Fake Out อีกอย่างหนึ่งครับ Fake Out อ๋อโอเคข้อดีของ Fake Out อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อโจมตีไปปั๊บฝ่ายตรงข้ามจะติดชะงักครับนี่คือ opponent to flinch ครับก็คือประมาณติดสถานะชะงัก ชะงักหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลย กด skill อะไรมาแบบ cancel ทิ้งหมดเลย อ่าเจ๋งไหม พลังถึงพลังโจมตีจะน้อยครับแต่ว่าแบบโจมตีไปปั๊บ cancel cancel can อ่ายกเลิกท่าของฝ่ายตรงข้ามไปเลย เหมือนเราได้ตบฟรีหนึ่งทีอ่ะ อ่า แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ it can อ่า only be used ครับก็คือประมาณ in first turn ครับก็คือเอาตัวนั้นลงสนามปั๊บแล้วโจมตี โจมตีไปเลยแล้วก็ จะไม่สามารถใช้ได้อีกครั้ง แบบประมาณว่ากด Fake Out ครั้งที่สองไม่ได้ กดได้แค่ครั้งเดียวพูดง่ายๆลงมาในสนามกดได้แค่ครั้งเดียว ยกเว้นจะเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็เปลี่ยนตัวกลับเข้ามาแล้วกด Fake Out ยังได้อยู่นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ลงมาในสนามอ่ะแล้วกด Fake Out ได้ครับ แต่ว่าถ้ายังอยู่ในสนามอยู่กดอีกไม่ได้ ต้องไปกดท่าอื่น โอเค มาดูท่าบวกสี่ครับ Detect Magic Code Protect อ่า บวกสี่อันนี้คือเร็วกว่า บวกสองบวกสามบวกหนึ่งครับ แล้วก็บวกห้าครับ Helping Hand Helping Hand รู้สึกว่าจะเป็นท่าสาย sup นะครับ Helping Hand อ่า มาดูกันก่อน อ่า ท่าสาย sup อืมเอาถอยหลัง ถอยหลัง กด ไหนวะ โอเค Helping เอาไม่ใช่ ยังไม่ได้ก๊อปโอเค ขอดูก่อน Helping Hand นี่ครับ Helping Hand ความสามารถของ Helping Hand คืออ่าจะเพิ่มพลัง เพิ่มพลังให้กับ partner ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ แต่ใช้ได้แต่กับ Double Battle it will fail in single battle ครับ ก็คือใช้ได้แต่กับ ถ้าใช้ใน single battle จะจะขึ้นว่าพลาดครับ แต่ว่าต้องใช้ใน Double Battle มันจะก็คือจะอ่าโยน status ครึ่งหนึ่งของเราอะไปให้เพื่อนได้ทำให้เพื่อนอะตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ใน Battle ธรรมดาก็คือไม่ได้เล่นแบบต่อสู้แบบสองสองเงี้ย ก็คือไม่ได้ใช้ โอเค เรามาดูท่าที่แบบเร็วสุดๆกัน ก็คือท่า Pursuit ครับ ท่านี้เห็นหลายคนใช้ครับ ใน patch ก่อนๆ ก็คือเมทากอสใช้กัน ใน patch ก่อนๆ ซึ่งมัน bug ครับ ก็คือกดเราได้ตีก่อนทันทีเลย แต่ว่าในปัจจุบันครับ มันแก้แล้วครับ Pursuit ไม่สามารถโจมตีก่อนได้แล้ว อ่า ก็คือ Pursuit จะโจมตีเป็นประเภท Dark อ่า พลังโจมตี สี่สิบ Priority อ่าศูนย์อ่า แต่ว่าทำไมมันบอกว่าบวกเจ็ดครับ มันบอกว่า on switch ก็ก็คือการเมื่อฝั่งตรงข้ามกดเปลี่ยนตัว มันจะกลายเป็นบวกเจ็ดทันที ท่าเนี้ยปกติจะเป็นบวกศูนย์ก็คือโจมตีปกติอะแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามกดเปลี่ยนตัวปั๊บเราจะได้ตีก่อนฝ่ายตรงข้ามจะเปลี่ยนอีก ก็คือเขากดเปลี่ยนตัวเรากดตีไปแล้วอะเราได้ตีก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะเปลี่ยนทันเปลี่ยนตัวหนีบางทีเนี่ย กดเปลี่ยนตัวหนีเราเราตีปั้งตายก่อนก็มี หรือไม่ก็โจมตีก่อนที่เขาจะเปลี่ยนตัว เป็นการลดเลือดตัวที่เขาจะเปลี่ยนหนีอ่า ทีนี้เรามาดูท่าที่แบบประมาณว่าติดลบกันบ้างทำไมมันต้องมีติดลบวันเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่แรงๆครับ ก็คืออย่างเช่น Focus Punch Focus Punch ไอ้ท่าเนี้ย มันจะช้าถึงขนาดลบเท่าไหร่วะเนี้ย Focus Punch นี่ลบสามเลย ก็คือจะช้ากว่าเดิมมาก แต่ว่า Focus Punch เนี่ยจะโจมตีเป็นประเภท Fighting โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ อูแรงมาก อ่า if user hit by direct in turn อืม ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไม่แปลแล้วกันครับ ก็คือเอาง่ายๆมันลบสาม ลบสามได้ตีช้ากว่าชาวบ้านด้วย ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ แต่ใครหาวิธีใช้ได้ก็บอกด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ถ้าอันที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือลบห้าครับ เคาน์เตอร์กับ Mirror Coat ครับ เคาน์เตอร์สะท้อนการโจมตีกายภาพครับ Mirror Coat สะท้อนการโจมตีเวทครับ ตัวที่มีมีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือ อ่าบุฟเฟตหรือโซนาร์นั่นเองครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเท่าไหร่ เคาน์เตอร์สวนกลับหมัดสวนกลับปึ้ม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เคาน์เตอร์ มัน ฟึบ เคาน์เตอร์ กิ้ง เฮ้ย มีหลายตัวอยู่นี่หว่า ไม่ใช่แค่ฟูเฟตโอเค เป็นท่าลบห้าครับ ได้ใช้ทีหลังครับ เราต้องมั่นใจว่าเราทนตีนได้ระดับหนึ่ง counter fighting damage ครับ ก็คือ damage ที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาจะสวนกลับด้วยความแรงสองเท่าครับ ตีมาเท่าไหร่ก็ช่างจะสวนกลับสองเท่า อย่างเช่นโจมตีมาร้อยเราสวนกลับสองร้อยอ่า ถ้า damage นั้นเป็น damage กายภาพนะ อ่า ต้องเคาน์เตอร์กายภาพเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเวทโจมตีมาปั๊บไม่มีผลครับ อ่า มันเขียนเขียนบอกว่ามันจะผิดพลาดครับ มันจะ fail ครับ ถ้าฝ่ายถ้าเขาตีมาไม่ใช่ไม่ใช่กายภาพ แล้วก็ถ้าตีมาเป็นแบบ ghost counter ก็เคาน์เตอร์ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์วิญญาณไม่ได้ เอาง่ายๆเคาน์เตอร์ธาตุธาตุที่เป็นธาตุวิญญาณไม่ได้ธาตุผีไม่ได้ ส่วน Mirror Coat ก็เหมือนเหมือนกันครับ ความสามารถเหมือนกันสะท้อนสองเท่า แต่จะเป็นการสะท้อนเวทแทน โอเค ก็ส่วนท่าลบเจ็ดครับท่าที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Trick Room ครับ ที่ใช้บ่อยๆ เฮ้ย มีท่าลบหกอีกอันหนึ่งที่แนะนำครับไววินเออฟนี่ท่านี้ แนะนำชอบชอบ ท่านี้จะทำให้ เอ่อไม่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ท่านี้นี่หว่า เข้าใจผิดครับ โอเค ขอโทษครับ ก็มาดูท่าไอ้ Trick Room เลยดีกว่า Trick Room Trick อ๋อก๊อปก๊อปก๊อปปี้ โอเค Copy มาดู Trick Room เลยแล้วกัน ชึบ พิมพ์มาก็ได้วะ โอเค Trick Room นี่ครับ ท่านี้ครับ โอ้เรียนมันเป็น ที เอ็ม นี่หว่า ท่า Trick Room ตัวที่เรียนได้มีเยอะแยะมากมายครับ แต่ความสามารถของมันเป็นท่าลบเจ็ดครับ ใช้ที่หลังสุดเลย แต่ว่ามันจะกลับตาลปัตรครับ กลับตาลปัตรห้า turn อ่า กลับตาลปัตร speed ห้า turn หมายความว่า slower โปเกมอนครับ โปเกมอนที่ช้าที่สุด จะได้โจมตีก่อนครับ เปลี่ยนกฎพูดง่ายๆ Trick Room คือห้อง ห้องแห่งความลับอะไรประมาณนี้ มันจะเปลี่ยนกฎการต่อสู้ครับ ก็คือโดยปกติตัวที่ speed เยอะกว่าจะได้โจมตีก่อน แต่ว่า Trick Room จะกลับกันครับ ตัวที่ speed น้อยกว่าจะได้โจมตีก่อนครับ นี่ก็ทำให้แบบปวดหัว แต่จะไม่มีผลกับท่าที่เป็น priority ครับ เช่นท่าอ่า quick attack อ่า quick attack ถ้าโจมตีก่อน ถ้าพวกโจมตีก่อนจะยังโจมตีก่อนอยู่ดี แต่ว่าถ้าแบบความสำคัญเท่ากันเงี้ย มันจะเอาตัวที่ speed น้อยกว่าได้ตีก่อนนะครับ อันนี้จะมีเวลาเรากดใช้ท่านี้มันจะมีผลทั้งหมด ห้า turn ครับ นี่ five turn โอเค วันนี้ก็คลิปก็ยาวพอสมควรแล้วก็พูดถึงลำดับความสำคัญของท่าอ่า move priority กันมายาวพอสมควร ก็หวังว่าคงจะทำให้เล่นกันสนุกขึ้นอ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ